ยืดสายไปด้วยกันแล้วนะคะ วันนี้เหนื่อยๆหน่อยนะคะ เพราะว่าแม่กาวเลี้ยงลูกเหนื่อยเนาะจ๊ะเนาะเพราะว่าเด็กน้อยปิดเทอมจ้ะก็จะวุ่นวายกันทั้งวันเลยนะคะแม่กาวก็จะเหนื่อยๆหน่อยนะคะ ก็จะออกเบาๆแล้วกันนะคะ วันนี้เบาๆเหมือนเดิมนะคะแบบไม่กระโดดนะคะ ไม่เหนื่อยจนเกินไปนะคะเนาะ เพื่อนๆ พอมีเวลาก็มาจ้ะมาทำเป๋ด้วยกันนะคะวันละนิดวันละหน่อยพอได้ burn ไขมันออกพอได้ร่างกายแข็งแรงนะคะเนาะไปค่ะวอร์มร่างกายกันค่ะ หมุนคอนะคะ อีกข้างค่ะ วายแขนขึ้นลงค่ะ มาค่ะมาทำไปด้วยกันนะคะเนาะ แม่เก้าก็หาเพื่อนทำค่ะ ขี้เกียจเหมือนกันนะคะ มาหาเพื่อนทำนะคะเนาะ บิดเอวค่ะ สควอตค่ะ โอเคค่ะ3ท่า3เซตนะคะท่าละ20ครั้งแล้วกันนะคะเบาๆค่ะไปค่ะท่าที่1ค่ะแล้วก็ยกหัวเข่าขึ้นท่าเดิมๆเลยค่ะของแม่กาวทำวนไปค่ะ โอเคท่า2ก็ เนี่ยกระโดดตบแต่ไม่กระโดดนะคะนะคะ20ครั้งค่ะ โอเคท่า3ก็เหมือนเดิมนะคะไปค่ะ20ครั้งค่ะ โอเค3เซตนะคะน้องลิลลี่หลับแล้วค่ะแม่กาวพาน้องหลับไปแล้วค่ะ
เอานี่แต่นี่ได้ไหม
แม่กาวก็ไม่ได้เปิดเพลงนะคะ เอาเสียงเพลงจากเปน้องนะ ไปค่ะเซต2ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ ค่ะน้องก็อยู่ข้างๆแม่กาวค่ะ เปลี่ยนท่าค่ะ เปลี่ยนท่า
ไปดูช่วย ไปดู
เยอะ
ดู ว่ามา
โอเคค่ะทำต่อเนื่องนะคะเนาะ นางให้แม่กาดูนกนกมา นกบินมาหน้าต่าง ไปค่ะเซต3ค่ะ
ดูวัน ดู วัน ที่
เปลี่ยนท่า
แม่นกอยู่นู่นทำอันนี้เหรอ ทำอันนี้ชิงชิงอ่ะ
โอเคค่ะ3ท่า3เซตท่าละ20ครั้งนะคะเบาๆแบบไม่กระโดดนะคะ